สวัสดีครับศิลป์สโมสรวันนี้อยู่กับผมอาทิตย์กลิ่นวิชิตนะครับในวัยเด็กนะฮะเราอาจจะเคยมีความสนุกสนานมีจินตนาการนะครับจากการอ่านการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่ที่มีภาพของยอดมนุษย์ออกมาปราบปรามเหล่าร้ายซึ่งนอกจากจะมีเรื่องราวของการผจญภัยอันหลากหลายแล้วนะครับยังมีเรื่องของข้อคิดแง่คิดต่างๆที่สอดแทรกเสริมสร้างจินตนาการไว้ให้กับผู้อ่านด้วยนะครับซึ่งผู้ร่วมรายการของเราในวันนี้ครับเป็นหนึ่งในเด็กที่เคยหลงไหลในการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่นะครับและเขาก็ตั้งคำถามอย่างง่ายๆว่าทำไมถึงไม่มีใครลงมือทำการ์ตูนในรูปแบบนี้ออกมาสักทีนะครับซึ่งเขาก็เป็นที่มาของความพยายามในการเกิดของการ์ตูนแบบ comic เล่มแรกของเมืองไทยนะฮะซึ่งออกมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณสี่เดือนแล้วนะครับผู้ร่วมรายการของเราในวันนี้ครับคุณดนัยสมุทรโคจรสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับต้องถามก่อนอันนี้เป็นเป็นผลงานที่แบบว่าใช้เวลาวางแผนนานไหมฮะกว่าจะออกมาแต่ลายเส้นนี่ดู
ได้ครับ
ดูเหมือนเหมือนดูไม่รู้นะว่าเป็นผลงานของของประเทศไทย
อืม บอกกันเลยตอนที่ผมจะทำโปรเจกต์อันนี้ชื่อ The หนังสือการ์ตูน The Mavericks เนี่ย ผมบอกกับ ผมคิดอยู่ในใจแล้วก็ตอนที่หาทีมงานว่าหนังสือการ์ตูนเนี้ยถ้าเราเอาไปวางใกล้ๆกับหนังสือการ์ตูนของฝรั่งนะครับไม่ว่าจะเป็น Spider-Man Avenger X-Men อะไรก็ตามอยากให้มันกลมกลืนดูเหมือนกันเลยแต่แค่ว่ามันเป็นภาษาไทย
ครับ อือฮึ อืม
นะครับผมถามว่าใช้เวลานานไหมก่อนจะทำหนังสือการ์ตูนนี้ออกมาผมว่า จนถึงเวลานี้ก็ประมาณสามปีกว่าครับเกือบสี่ปีแล้วใช่ไหมครับก็จะหา
อือฮึ ถือว่าวางแผนนานเหมือนกันนะฮะ
นานมากกว่านั้นจะได้ สร้างตัวละครขึ้นมาก็จะเขียนเรื่องก็จะเล่าเรื่องก็จะผูกเรื่องมาแล้วก็หาทีมงานไม่ว่าจะเป็นคนวาด คนลงสีก็ตามครับค่อนข้างลำบากแล้วก็ก็จะหาค่ายที่จะเอาหนังสือการ์ตูนนี้มาผลิตครับ
อืมต้องถามนิดนึงว่าทำไมเราถึงแบบว่าคิดว่าอยากจะทำหนังสือการ์ตูนที่เป็น แบบ comic comic นี่คือเป็นเหมือนการ์ตูนอเมริกันนะฮะเป็นแล้วก็มีซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆเนี่ยออกมาในรูปแบบภาษาไทยบ้างเพราะจริงๆก็บอกว่าเอ๊ะหรือแปลเข้ามาปกติก็มีมีแปลเข้ามาอยู่บ้างมี
ใช่ครับใช่ ครับ
หนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นก็เต็มตลาดไปหมดแล้วคนไทยก็จะคุ้นอย่างนั้นมากกว่าทำไม
ใช่ ทำไมต้องต้องอยู่ที่ว่า เราทำอะไรเนี่ยเราต้องทำในสิ่งที่เรารักใช่ไหมครับเราบอกได้เลยว่าผมเป็นคนที่รักหนังสือการ์ตูนมาก ผมมีเรื่องเล่านิดนึงอ่าตอนเด็กเนี่ยตอนนั้นผมอยู่ปากีปากีสถานนะครับการาจีอยู่ใช่ไหมคุณพ่อทำงานการบินไทย
อืม ครับ ครับ
แล้วประมาณห้าขวบเนี่ยผมก็ไปเดินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอันหนึ่งชื่ออากาส อ่าแล้วก็มันจะมีร้านหนังสือติดกัน ผมก็แบบเฮ้ยอะไรอ่ะมันแปลกจังเลยแบบผมไม่เคยเห็นมาก่อนผมก็เลยหยิบมาแล้วก็มาดูโอ้ยสีสีทั้งเล่มแบบแต่เด็กห้าขวบมันก็ยังอ่านอะไรไม่ออกใช่ไหมครับผมก็บอกคุณพ่อว่าคุณพ่อครับอ่านให้ผมฟังหน่อยได้ไหมแบบก่อนนอนอะไรเงี้ยผมผมเบื่อพวกนิยายที่แบบว่านิยายเด็กที่เด็กคนอื่นเขาอ่านเกี่ยวกับแบบ
ครับ อือฮึ ครับ อืม
Goldilocks อะไรพวกนี้ผมไม่ชอบ
อ่าฮะ
ให้คุณพ่ออ่านหนังสือการ์ตูนให้ฟังแล้วก็
คือแทนที่จะอ่านนิทานบอกมาคุณพ่ออ่านหนังสือการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่ให้ฟังหน่อย
ใช่ ใช่ไม่จริงๆแล้วเล่มเล่มแรกผมที่ซื้อมามันเป็นหนังสือการ์ตูน จี ไอ. Joe ครับ
ครับ
หลายคนอาจจะทราบเพราะตอนนี้ก็ทำมันเป็นหนังแล้วนะครับที่ค่อนข้างดังมี Channing Tatum อะไรพวกนี้
อ่าฮะ
นะครับ แล้วแต่โชคดีตอนนั้น จี ไอ. Joe อยู่ในค่าย Marvel แล้วก็โตมาอีกสัก
อือฮึ
สามสี่ ปีผมก็เลยเริ่มอยากอ่านหนังสือการ์ตูนอันอื่นของค่าย Marvel มันก็เลยนำมาถึง Spider-Man แล้วก็นำมาถึง
อืม
Fantastic Four Avenger แล้วก็จนณเวลานี้ผมก็ยังอ่านหนังสือการ์ตูนพวกนี้อยู่ผมก็เลยอยากสร้างแบบนี้ให้คนไทยได้อ่านบ้างนะครับ
อืม
อือฮึ
จริงๆแล้วเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันมันได้อะไรกลับมาจากการอ่านการ์ตูนเพราะว่าจนถึงขนาดว่าเข้มข้น
ใช่มันมันหนังสือการ์ตูนนะครับหรือว่าจริงๆหนังก็ตามอะไรก็ได้เนี่ยมันมันมีความเหนือมนุษย์มันมีความแฟนตาซีเข้าไปค่อนข้างเยอะเพราะว่า เราก็ต้องยอมรับว่าบางทีเราอยู่บนชีวิตของเราประจำวันทุกวันเนี่ยมันก็ค่อนข้างน่าเบื่อนะครับบางทีเราอาจจะเป็นมนุษย์ออฟฟิศเราไปทำงานแล้วก็เรากลับมาจริงๆขนาดแดนเองเป็นนักแสดงก็ยังเบื่อหน่ายในในชีวิตของเราเหมือนกันแต่การที่เราได้อ่านหนังสือเรื่องหนึ่งหรือหนังสือการ์ตูนเรื่องหนึ่งก็สามารถที่จะหลุดไปในโลกแฟนตาซีเนี่ยอันนี้คือความสุขของผมที่แท้จริงเลย
อืม อืม อืม
นั่งอยู่ที่บ้านเงียบๆอ่านหนังสือเล่มนึงหรือว่าเปิดหนังสือการ์ตูนมาอ่านเนี่ยแล้วก็เราไปสามารถจินตนาการได้เนี่ยมันคือความสุขที่มันไม่สามารถที่จะเทียบกับอย่างอื่นได้เลยนะครับนี่แหละสิ่งที่มันเป็นอะไรที่
อืมจริง
น่าสนใจมากของหนังสือการ์ตูนอันหนึ่ง
ฮะแต่ว่าหนังสือการ์ตูนคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันดูเหมือนแบบว่า อ่านไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมันก็ดู เออไม่รู้จะอ่านไปทำไมนะอ่านไปแล้วเป็นหนังสือการ์ตูนหลอกเด็กหรือเปล่านะผู้ใหญ่สมัยก่อนก็อาจจะพูดกัน
อ่าฮะ ใช่ครับใช่ใช่ผมว่าตอนนี้หนังสือการ์ตูนเนี่ยมันไปถึงจุดที่
ขนาดนั้นเลยนะ
มันมันเล่าเรื่องได้ไม่แพ้กับหนังฮอลลีวูดเลยนะครับพูดเราพูดถึงของฝรั่งก่อนละกันอย่างเช่น Marvel ตอนนี้
อืม
ฮอลลีวูดหันมาเอาบทประพันธ์จากหนังสือการ์ตูน
ครับ
มาแปลเป็นหนังนะครับไม่ใช่แค่พวกยอดมนุษย์ก็ตามแต่เรื่องอื่นอย่างเช่น From Hell ที่อลันมัวร์เคยเขียนหรือว่า
อืม
หลายเรื่อง Road to Perdition
อ่ารู้รู้ใช่รู้จักกันดีอย่างสามร้อยสามร้อยนี่ก็เป็น comic
สามร้อยใช่ครับของ Frank Miller หลายเรื่องเลย
อ่า ครับ
Sin City ก็เหมือนกันนะครับก็จะเห็นว่ามันมันมีความ
อ่า
complexity มันไม่ใช่ว่ามันแค่เป็นหนังสือที่เด็กอ่านแล้วมันเป็นอะไรที่เราได้สาระเราได้ความคิดเห็นจากหนังสือการ์ตูน
คือจะเรียกว่ามันอาจจะเป็นนิยายภาพก็อาจจะพูดแบบนั้นได้
ได้ครับได้เลยบอกได้เลยว่าเป็นจริงๆแล้วเขาเขาถึงเรียกว่า graphic novel ก็คือ
ครับ
หนังสือที่เป็นภาพ
นิยายนิยายภาพว่าแบบนั้น
ใช่ใช่ครับผม
แล้วทำไมประเทศไทยถึงจะต้องมีรูปแบบนี้บ้าง
ผมว่าตอนนี้คนไทยหันมาสนใจยอดมนุษย์เยอะมากเลย
อ๋อ
เยอะมากเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทาง Avengers ที่ฉายมาปีที่แล้วโอ้โหที่ทำเงินเยอะมาก Superman ปีนี้เอ่อ Wolverine ที่เพิ่งฉายฉายไปที่ที่แล้ว
ครับ
หนังยอดมนุษย์เนี่ยมันดังมากแต่คนไทยเนี่ย ยังไม่เคยได้อ่านหนังสือการ์ตูนแบบนี้เลยใช่ไหมครับแล้วก็ผมพูดได้ว่าเหมือนกับสงสารเด็กไทยที่ยังไม่เคยเจอหนังสือการ์ตูน
ครับ
format อันนี้ใช่หนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นก็ดีผมก็ชอบนะครับ Dragon Ball Naruto Bleach อะไรพวกนี้ผมก็ชอบมากเลย
อืม
แต่ หนังสือการ์ตูนฝรั่งเนี่ยมันมีความแบบโทษนะครับ
ครับ
format มันเหมือนของผมเลยมันจะเป็นค่อนข้างใหญ่แล้วก็ข้างในเนี่ยมันเป็นสีสีทั้งเล่ม
อือฮึ
แล้วก็ผมว่าไอ้ไอเดียที่ว่ามันมีความอลังการของภาพความใหญ่ของ format แล้วก็สีเนี่ยมันทำให้เหมือนกับเด็กอ่านแล้วก็มันมันจะอินกว่ามันจะสนุกกว่าครับในในอีกแบบหนึ่งผมก็เลยค่อนข้างอยากให้เด็กไทยได้อ่าน
อืม อืม จริงๆ อย่างส่วนตัวอย่างคุณแดนบอกว่าอ่านหนังสือการ์ตูนมาเยอะ
ครับผม
น่าจะถึงขนาดแบบว่าเป็นหนึ่งในคนสะสมเคยไปแข่งแฟนพันธุ์แท้
ใช่ครับแฟนพันธุ์แท้ปีสองพันหกครับ
ก็ ด้วยด้วย
ครับ
จริงอ่านแล้วเนี่ยฮะมันมันช่วยอะไรในชีวิต ของเราปัจจุบันบ้าง
อ๋อสำหรับสำหรับแดนเนี่ยมัน ถ้าคน แดนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันสร้างจินตนาการให้แดนแล้วก็แดนคิดว่ามันคือสิ่งที่สำคัญมากที่เด็กมีแล้วบางทีเนี่ยผู้ใหญ่จะละลืมจินตนาการแล้วก็โฟกัสกับงาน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 จริงๆคนเราเนี่ยเราอ่านหนังสือการ์ตูนเราเราทำอะไรที่มันบันเทิงอ่ะ
ครับ
มันก็จะช่วยให้เราเหมือนกับแบบโปร่งใสกับชีวิตเราเริ่มมีความคิดใหม่ๆเราอย่าไปจำเจกับความคิดเดิมๆเพราะว่าพวกนี้มันมีอะไรที่มัน
อืม
fantastical ที่เราไม่สามารถเห็นในชีวิตเราได้
อืม
มันก็จะช่วยปรับในความคิดเราได้เหมือนกัน
อืมก็คือมองให้เราสามารถคิดนอกกรอบอะไรแบบอื่นไปได้ใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
จริงๆส่วนตัวอย่างอย่างคุณแดนบอกว่าเมื่อกี้เหมือนพูดขึ้นมาหลายชื่อมาก
ครับ
จริงๆมีมีมีฮีโร่เป็นส่วนตัวไหมอ่าใช่
ฮีโร่ของแดน อ๋ออันนี้อันนี้ง่ายมากเลยสแตนลีย์ครับ
สแตนลีย์
สแตนลีย์คือเป็นตอนนั้นปีหนึ่งเก้าหกศูนย์เขาเป็นหนุ่มคนหนึ่งใช่ไหมครับที่ เห็นว่าเขาอยากทำยอดมนุษย์ที่ไม่เหมือนกับยอดมนุษย์ที่มีอยู่แล้วที่เป็นซูเปอร์แมนหรือแบทแมนหรือว่าแฟลชหรือ Green Lantern เขาอยากทำอะไรที่มันใกล้เคียงกับคนเราที่มันมันเข้าถึงได้ เขาก็เลยสร้างยอดมนุษย์อันนึงที่เกี่ยวเป็นครอบครัวด้วย นั่นก็คือ Fantastic Four ก็หลังจากนั้นเขาก็สร้างยอดมนุษย์ที่เป็นเนิร์ดคนหนึ่งนั่นก็คือ
ครับ
Spider-Man อย่างนี้ครับผมก็เลยหลงรักเขามากแล้วก็เขาก็สร้างตัวละคร Daredevil Hulk Avenger X-Men ที่ตอนนี้หลายคนบนโลกนี้หลงใหลอยู่
อืม อืมคือจริงวันหนึ่งก็คืออยากจะเป็นเหมือนนักเขียนเหมือนสแตนลีย์ให้ได้ที่เขียนนิยายภาพแบบ
นั่นนั่นนั่นคือจุดประสงค์เลยครับ อยากเป็นสแตนลีย์สแตนลีย์ก็ทำให้ผมมีความสุขยังไง ผมอยากให้เด็กไทยได้มีความสุขแบบนั้นจากผม
อืมจริงๆนี่ต้องใช้เวลา อย่างที่บอกว่ามีการเตรียมการแบบสามปีเนี่ยฮะ
ครับ
สามปีเนี่ยมันจะต้องเตรียมอะไรบ้างอะมันดูดูจริงๆก็เหมือนว่าแค่หาคนวาดเขียนเรื่องแล้วก็วาด
ไอ้ไอ้ตรงที่ว่าหาคนวาดแล้วก็คนลงสีเนี่ยลำบากมากเลยนะครับ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าวิธีวาดหนังสือการ์ตูนฝรั่งกับวิธีวาดหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยมันแตกต่างกัน มันของฝรั่งมันจะค่อนข้าง realistic กว่า จะไม่มีไม่มีตาโตเลย
อ่ะฮะ
ทุกอย่างมันจะ physiology หรือว่า
ก็คือเหมือนคน
anatomy อ่ะเหมือนคน
อ่า
แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่แตกต่าง คือเขาต้องบึกบึนเขาต้องใหญ่
อืม
ซึ่ง ไอ้ตรงนี้ทำให้มันดูเท่ มันดูกว้าง มันดูใหญ่ มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากเหมือนกัน อันนี้ก็ลำบาก แล้วก็การลงสีเนี่ย เพราะว่า คนวาดของประเทศไทยที่เก่งการลงสีแบบนี้ก็หายากเหมือนกัน
อืมเพราะจริงๆปกติเราก็วาดก็อาจจะไม่ค่อยมีคนได้ลงสีจริงๆเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่ก็วาดแบบแนวญี่ปุ่นกันซึ่งเป็นก็เป็นหมึก
ใช่ครับ ก็คือแค่ขาวดำอย่างเดียวจบทีเดียวเลย ครับผม
อืมฮะจริงๆแล้วตอนมีคนทัดทานไหมว่าไอการทำการ์ตูนแบบนี้เนี่ย
ครับ
เฮ้ยมันจะขายได้ในเมืองไทยเหรอเราต้องไปขายแข่งกับอะไรอ่ะขายแข่งกับหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นขายแข่งกับหนังสือการ์ตูนแปลแบบนี้
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อืม
เอ่อครับผมก็ไปค่ายต่างๆนะครับ ผมไม่อยากบอกว่าใคร หลายค่ายบอกว่า no เป็นไปไม่ได้ หนังสือการ์ตูนของไทยเนี่ยต้องหนาเท่านี้ต้องเล่มประมาณนี้ต้องหนาต้องเป็นขาวดำต้องเป็นญี่ปุ่นอย่างเดียวถ้างั้นขายไม่ออกหรอก
อืม
จนผมไปเจอ The Nation นะครับ เอ็น อี ดี แล้วก็เขาบอกว่าเป็นไอเดียที่ดีมาก ก็เลยลงมือทำได้ นั่นคือจุดจุดที่นานมาก แต่ระหว่างนั้นถามว่าท้อไหม ผมไม่ท้อเลยนะครับ เพราะผมรู้ว่า อันเนี้ยมันถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะลองหลายคนนั้นมั่นใจได้เลยว่าหลายคนได้อยากอ่านหนังสือการ์ตูนแบบนี้ ผมก็แค่ว่าอย่าเหนื่อย
อืม
แล้วก็อย่าไปแบบ <laughs> อย่าไปแบบว่าใครพูดอะไรก็อย่าไปท้อนะครับ ก็คือเราอยากทำอะไรเราต้องทำตามความฝัน ซึ่งผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยนั่นคือเนื้อเรื่องของ The Mavericks ด้วย เกี่ยวกับหนุ่มสามคนที่ไม่ว่าจะเป็นยอดมนุษย์ก็ตามแต่อยากตามความฝันตัวเองที่จะเป็น
อืม ครับ
แบบว่าซูเปอร์ฮีโร่ได้ครับ นั่นก็คือ message ที่ผมใส่เข้าไปในหนังสือการ์ตูนเหมือนกัน
นี่ก็เป็นหนึ่งในเรียกว่าเป็นช่วงต้นนั่นเองในการกว่าจะออกมาเป็นหนังสือเป็นรูปเล่มแบบนี้นะครับผมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงแรงบันดาลใจ แล้วก็กว่าที่คุณแดนดนัยนะสมุทรโคจรนะครับจะมาเป็นหนึ่งในคนที่จะมาเขียนเรื่องราวหนึ่งในการ์ตูน comic ที่ออกมาให้คนไทยได้อ่านกันครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ